ส่วนทางผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกานะคะเขาก็มองว่านี่เป็นวิกฤตหนักของโลกแล้วค่ะที่พบการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด -19 และมีตัวเลขผู้ติดเชื้อหลายประเทศทั่วโลกในเวลานี้ แล้วตอนนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกจากโควิด -19 อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปตั้งแต่ตอนต้นรายการทะลุเกินกว่า 81 ล้าน6แสนคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้หัวหน้าแพทย์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และติดเชื้อแห่งชาติสหรัฐนายแพทย์แอนโทนี ฟาวซีซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเฉพาะกิจเพื่อรับมือการแพร่ระบาดของโควิด -19 ประจำทำเนียบรัฐบาลของทำเนียบขาวมีการส่งคำเตือนหลังผู้ติดเชื้อไวรัสในสหรัฐและทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มีประสิทธิภาพในการแพร่กระจายมากขึ้นกว่าเดิม นายแพทย์ฟาวซีแสดงความกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีแนวโน้มว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกอย่างมีนัยสำคัญและเห็นด้วยกับคำพูดของว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนที่มองว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดกำลังรออยู่ข้างหน้าโดยเตือนว่าสหรัฐกำลังอยู่ในจุดวิกฤตเนื่องจากชาวอเมริกันจำนวนมากเพิกเฉยต่อแนวทางปฏิบัติในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคเช่นเดียวกันกับสกอตต์ กอตลิบซึ่งเป็นหัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาและสมาชิกคณะกรรมการของไฟเซอร์ที่มีการให้สัมภาษณ์กับ CBS ว่ามีเดือนที่น่ากลัวรออยู่ข้างหน้าโดยเขาเชื่อว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศได้เข้าไปในสหรัฐอเมริกาแล้วและตอนนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำลังเฝ้าระวังถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่จะส่งผลทำให้โรคมีความรุนแรงมากขึ้นก็ตามทั้งนี้สหรัฐเริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมขณะที่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมายังคงมีผู้ป่วยในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนด้วยว่าการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่สามารถแพร่กระจายได้มากขึ้นมีแนวโน้มว่าจะทำให้มีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อรวมถึงผู้เสียชีวิตทั่วโลกเพิ่มขึ้นในปีหน้าค่ะ